โอเคค่ะพี่น้องคะหลังจากที่อันสาวน้อยกับอีลาน้อยต้นหอมโคนผักตบกับหอยออกหมดแล้วเนาะกับน้องกบออกไปตัวนึงสาวน้อยที่ทำการลื้อเลยค่ะ เอาที่ลื้อออกเลยจ้า เออ เอาที่ปูผ้าใหม่เนาะที่ทำการคุดจักหน่อยค่ะ โอ้มีขี้กระเดือนน้ำคุณนะหนูโอ้ขี้กระเดือนหนูคุณนะ
ไหน
โอ้
ไหนอ่ะไม่เห็น
นั่นเลยโอ้ขี้กระเดือนเยอะเลย
โอ้ นี่นี่นี่โอ้โอ้
เนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้งเห็นไหม
my god โอ้ my god นี่
โอ้ยขี้กระเดือนหลายขนาดเลย นี่ นี่นี่นี่หนูนี่โอ้มีตัวบักแอบเอาไปให้อันนี้กินเอาไปให้อันเดี๋ยวเราเก็บเอาไปให้อันน้องกบ อาหารน้องกบเลยนี่นะ
แม่หนูโอ้ตัวนั้นยาวมาก
โอ้ โอ้
ได้ไหมอ่ะ
โอ้ขี้ไส้เดือนพูดเอาให้พี่น้องบ้างแน่ ขี้ไส้เดือนยาว
เอาไปใส่ให้กบเลยได้ไหม
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยไปให้กบกินเด้อ ไปให้กบกินค่ะขี้กระเดือนค่ะ อ่ะเอาสน้อยที่สาขึ้นนี้เลยค่ะ มันมีต้นบักพริกเขาอยู่นี่เอาใส่ต้นบักพริกเขาเลย เฮ้ยมีปลาด้วยหนูเฮ้ยมีปลาดุกมีปลาดุกด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ปลาดุกปลาดุกเฮ้ยมีปลาดุกน้อยอุ้ยปลาดุกน้อยมาจะใส่ว่าหรือว่าพี่เขา
แม่แม่ขุดขึ้นมาเหรอเมื่อกี้
นี่นี่นี่เออ โอ้เดี๋ยวเขาจะเอาไว้เลี้ยงลงบ่อเลย นี่
โอ้ย
ปลาดุกน้อยเป็นปลาดุกนาด้วยค่ะเนี่ย
เอาใส่น้ำก่อนเอาใส่น้ำ
เอามา มา เฮ้ยมีปลาด้วยนี่ปลาดุกเดี๋ยวเขาสิเอา เอาไว้เลี้ยงลงบ่อนี่บ่เอาไปใส่บ่อพุ่นไว้ก่อนเนาะโอ้นี่เอาไปใส่บ่อนี่ไว้สักก่อนเนาะโอเคเนาะ
อือฮึ โอเค
เอาไว้ใส่บ่ออ่ะหนูเอาไปไหม
หืม
เอาไปใส่บ่อนั้นไว้ไป
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตักทีเดียวโอ้นี่ใส่คู่นี้ไว้สักก่อนนี่เดี๋ยวจะไปปล่อยลงบ่อมาแล้วเราก็จะเอามาไว้บ่อนี่ค่ะนี่เลยจ้าพอดีเลยค่ะ เฮาอันกำลังว่าอหย่างนะสิเลี้ยงปลาดุก
ใช่
ก็ได้ปลาดุกเลยค่ะมาเดี๋ยวสไลด์สาอีกสักก่อนค่ะ มาเดี๋ยวสาขึ้นฟากเบื้องนี้ก่อนกระนับก็ได้ ดูนะมีปลาไหมทาง้นี้นะ
โอ โอเค
โอ้แต่สามาทางนี้เขาจะไม่เห็นปลานะนี่นะเนาะมา
ใช
เดี๋ยวแม่สามาทางเดิมดีกว่าสามาทางเดิมดีกว่า
่
เฮ้ยมีตัวเดียวปลากันเลย <laughs> ปลาดุกหลงโคก <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสาวน้อยสิทำการ สะน้ำออกแล้วก็สิลื้อออกแล้วบัดนี้เขาจังสิมาเอาอันขี้กระเดือนหลายๆนี่ไปให้อันน้องกบเขาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็จบไว้สำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดต่อซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยกับอีลาน้อยต้นหอมด้วยเด้อค่ะคลิปนี้ไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ